กับสำหรับตัว XOS นะครับ ตัวนี้ Infinix Hot 50 Pro Plus นะครับ ในส่วนของการเปิดแอปใดแอปหนึ่งอยู่ แล้วก็เราต้องการเปิดอีกแอปหนึ่งเป็น หน้าต่างลอย pop-up นะครับ เราสามารถใช้ตัว ใส่ด้านล่างตัวนี้นะครับ ด้านข้าง เพื่อจะเปิดแอปอื่นนะครับ ตัวนี้เราเปิด YouTube อยู่นะครับ เราก็เปิด Facebook เป็น pop-up ก็สะดวกดีเช่นเดียวกันบางคนไม่อยากจะแบ่ง บนล่างนะครับ อยากจะดูแอปหนึ่งเต็ม แล้วอีกแอปหนึ่งเป็นหน้าต่างลอยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะสลับได้ด้วยนะครับ โดยที่จุด 3 จุดที่แอปที่เราเป็น pop-up อยู่นะครับ แต่ที่จุด 3 จุดนะครับ จากนั้นสลับตัวนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัว Facebook ก็จะ เป็นแอปเต็ม แล้วก็ YouTube ก็จะเป็นหน้าต่างลอยแทนนะครับ สลับได้นะครับ สะดวกในการใช้งานนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการฟังก์ชันแบบนี้นะครับ XOS ใน Infinix มีมาให้นะครับ ตัวนี้ Infinix Hot 50 Pro Plus นะครับ